กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง <laughs> พฤติกรรมของว้าแดงนะแล้วจุดมุ่งหมาย วันนี้เนี่ยเหมือนกับเรานี่นอน นอน หลับตาได้เต็มเต็มอิ่มหรือเปล่านะไม่รู้นะเพราะว่า คนเมนเนี่ยหลายมากเลยนะเออ ที่บอกว่า ไว้ใจได้ไหมเออหรือว่าอีกสามเดือนที่ขอนี่เขาจะไปเอา กองกำลังมาลงมาเต็มที่แล้วขุดอุโมงค์ขุดหลุมขุดอะไรเนี่ยเนี่ยกำลังดินกับเรื่องเกาเวียดนามเนาะต่อสู้กับ สหรัฐเนาะที่เอาชนะสหรัฐได้ มันต่างกันนะครับ คือเราเนี่ย เรานี่ไม่ใช่คนเหมือนสหรัฐก็คือสหรัฐเขา เขาวิ่งมาช่วยเวียดนามใต้นี่เขาข้ามโลกมานะครับค่าใช้จ่ายมันก็ต้องสูงเรานี่ป้องกันประเทศเรานี่ต่อให้คุณขุดหลุมขุด ไหลมาจังจำได้ไหมสามลุมหนึ่งเนี่ยเวียดนามลาวเขมรแพ็ค มาสามสามคนสามสามประเทศนะมารุมเรา ที่เข้าเกือบทุกจุดเลยโดยเฉพาะจุดที่ รู้สึกว่า รุนแรงที่สุดก็คือจุดช่องบกใช่ไหมอืม สุดท้ายเป็นยังไงครับ ใช้เวลาตั้งหลายปี ตั้งแต่ปีสองแปดหรือว่าถึงสาม สามหนึ่งหรือว่าประมาณ สองสาม ปีไม่ทำอะไรได้เลย บางทีขี้โม้ว่าสองวันถึงกรุงเทพนี่แหละ คือเราตั้งรับในประเทศของเรานี่มันก็ได้เปรียบไอ้ที่เวียดนามเหนือชนะ ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่ากำลังที่สนับสนุนน่ะ เขามาไกลส่วนตัวเวียดนามใต้เอง ตีไปตีมาก็อาจจะ มีการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไอ โฆษณาชวนเชื่อว่าทำไมต้องไป เข้าข้าง พวกฝรั่งมังค่าพวกตาน้ำข้าว ทีนี้ตัวเวียดนามใต้เองก็แม้จะรวมรวมกับเวียดนามเหนือก็ไม่ได้ต่างอะไรเพียงแต่ จากเสรีมาเป็นคอมมิวนิสต์เท่านั้นเองแล้วก็ ก็คงไม่ผิดหวังนะตอนนี้เวียดนามเขาก็กลมเกลียวกันดี จนพัฒนา มาไล่ตูดเราแบบติดๆเนี่ย แต่ ของเรานี่ไม่ใช่มีคนเม้นว่าเขาจะไม่รวมเขาจะไม่รวมรัฐแม่ฮ่องสอนเป็นหนึ่งรัฐเขาเลย <laughs> อันนี้เนี่ย พูดเล่นนะได้นะครับพูดจริงๆเนี่ยด้วยเหตุด้วยผลแล้วนี่มันต่างกัน ราวฟ้ากับดินนะครับกองกำลังของ อชาติพันธุ์คนพูดง่ายๆก็คือชนกลุ่มน้อยที่ติดอาวุธนี่แม้จะดูแล้วมีเยอะหน่อยแต่มันก็ต่างกันกับ รัฐาธิปัตย์นะอย่างน้อยนี่ก็คือพวกชนกลุ่มน้อยนี่ ไม่มีเครื่องบินนะเออมีโดรนมีอะไรอาจจะมีไม่มีเครื่องบินกิฟเพนอะไรกิฟกิฟเพนแล้วก็ เอฟ สิบหก อะไรของเขาเนี่ยไม่มีนะเห็นไหมที่เราทิ้งระเบิดให้ดู ตกลงแล้วก็คือจัดยืนให้เขาถล่มอย่างเดียวก็เลยโอ้โห ถอยดีกว่าเพราะว่า ได้ดินได้ที่ดินไทยก็ไม่ได้เยอะ เอ่อ สองร้อยเมตรมันก็ไม่ได้เยอะใช่ไหม สองร้อยเมตรแปดร้อยเมตรเองนะไม่ถึงกิโลนะ <laughs> เดี๋ยวเจอระเบิดจะคุ้มไหมล่ะไอ้ตุมๆนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย คำตอบมันมีนะในใจผมผมเคยวิเคราะห์แล้วว่าเขามารบกับไทยเป็นเพียงข้ออ้าง หนึ่งไม่อยากให้เสียศักดิ์ศรีสองก็คือเป็นเพียงข้ออ้างทำท่าจะมารบ แล้วก็กำลังมาเยอะแยะ เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้เจ้ายอดศึกนี่ไม่ได้มองหรือมองแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคนละฝ่ายรู้อยู่ว่าปีนี้ต้องมีการเผด็จศึก ถามหน่อยว่าทำไมถึงว่า จะเผด็จศึก ดอยไตแลงให้ได้ในรอบนี้ เรามาดูแผนที่กันนะ ผมจะอธิบายไปว่า ความจริงแล้วนี่พม่า นี่ เขาเป็นยังไงกันแน่ตัวผมเองผมไม่รู้นะ เพื่อนๆที่ดูอาจจะ ดูมานานเข้าใจลึกซึ้งอะไร หรือมีความรู้เกี่ยวเรื่องนี้ก็อธิบายมาให้ฟังหน่อยนะก็เขียนเมนนี่แหละ คือผมไม่รู้ว่า กลุ่มชาติพันธุ์ ที่ติดอาวุธเนี่ย เขามีรายได้จากอะไรนะอันนี้นะ คิดว่าในเขตพื้นที่ที่ตัวเองปกครองเนี่ยเก็บภาษีได้ไหมหรือว่า พม่ายังเก็บภาษีเหมือนเดิมหรือไม่มีการเก็บภาษีแล้วพวกเหล่านี้เขาได้ได้ เงินมาบำรุงกองทัพด้วยด้วยวิธีไหน นี่คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจนะซึ่งผมจะเรียนรู้ในช่วงนี้นะบังเอิญว่าวันนี้จะมาวิเคราะห์ว่าทำไมมีแนวโน้มว่าเขาจะตีดอยไตแลนด์ ไตแรงนะครับเพราะอะไร ผมเคยอธิบายไปหลายครั้งแล้วว่า ว้านี่ต้องการอาณาจักรว้าก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่า รัฐนะ <laughs> รัฐว้าเดี๋ยวนี้พม่ากับรัฐต่างๆนี่ อยู่ อยู่รวมกันเฉยๆนะพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับ ที่สัญญาไว้ว่าสิบปีก็จะต่างคนต่างแยกไปเป็นประเทศของตัวเองได้ แต่ว่าสัญญานั้นสัญญาปางหลงก็ไม่มีแล้วตอนนี้แต่มันก็ยังเหมือนเดิมก็คืออยู่กันแบบ พร้อมที่จะต่อสู้เนี่ยบางบางรัฐเหมือนรัฐยะไข่นี่เขาก็ เขาก็จัดการพม่าออกจากรัฐเขาเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอีกหน่อยก็หมดแล้วนะครับพอหมดแล้วก็ทำไงอ่ะ มันจะเข้าเข้าคำถามผมว่าผู้ปกครองนี่เก็บเก็บเงินเก็บภาษีทำระบบภาษีเพื่อบำรุง ท้องที่เอาเองหรือยังไงนะเออเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันถึงติดอยู่ทีนี้เรามาดู ทำไมแนวโน้มที่รัฐว้านี่จะตีเอาดอยตาแลง ในรอบนี้นะ ผมอธิบายไปแล้วว่า จีนต้องการที่จะลงทะเลในด้านนี้เพราะว่า มันใกล้ อันแรกนะ อันที่สองก็คือ เอ่อได้ใหม่มาจากช่องจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> ช่อง เขาบอกว่าแม่น้ำสารวินนี่เขาจะทำเขื่อนหลายเขื่อนเดี๋ยวนี้ก็น่าจะทำไปสองเขื่อนแล้วเดี๋ยวผมจะหามารายงานเราอีกตอนเนี่ยรอบค่ำๆก็จะดูว่าคือ ทุกคนเดี๋ยวนี้สมัยใหม่เนี่ย ถ้าเดินทางไปไหนสิ่งสำคัญที่สุดคือไฟฟ้าแม้แต่เราจะไปนอนเต็นท์ ที่กลางเต็นท์อะไรเนี่ยเขามีไฟฟ้าให้เราไหม เราก็ไอ้นี่เนาะมีเน็ตด้วยยิ่งดี เหมือนกัน จีนเดี๋ยวนี้จะมาพัฒนาด้านตะวันตกของไทยก็คือกลุ่มนี้แหละ รัฐฉานรัฐ กะเหรี่ยงรัฐมอญเนี่ยกลุ่มนี้นะลงมาตะวันตกแล้วก็ลงทะเล เพราะฉะนั้นในขณะที่เดินผ่านเขาเนี่ยเดินผ่านเขาเนี่ย ก็ต้อง ก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้เดี๋ยวนี้นี่การลงมาทำเขื่อนที่แม่น้ำสารวินนี้ เป็นโปรเจกต์หลายหลายปีแล้ว อีกหน่อย รัฐว้าจะต้องดูแลทรัพย์สินให้จีนเขื่อนอย่างนี้อ่ะไม่ไปทำที่ลาวแล้วนะเพราะว่าที่ลาวมันใกล้กับจีนฝั่งนู้นเขามีเยอะแยะนะครับ ส่วนฝั่งนี้เขา ไม่ค่อยมีและการลงมาการมาตั้งที่อยู่ของคนจีนต่างๆตาม ตาม ถนนหนทางที่จะพัฒนาลงมานี่ มันย่อมต้องใช้ไฟฟ้า เขาก็จะมาทำเขื่อน ทีนี้ ลงฝั่งนี้นี่เดี๋ยวนี้นี่เราไม่รู้ว่าเขาพัฒนาเท่าขนาดไหนนะความจริงแล้วเนี่ยเขาลงที่ตะวันตกของเรานี่มานานแล้วแล้วก็การพัฒนา ไม่น้อยกว่าซีฮนุวิลแล้วบาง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 เขตเขตของกะเหรี่ยงเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นนี่ นอกจากที่จะทางรถไฟลงเขาก็จะ คือยังไงจะเป็นเป็นลักษณะที่หลายคนชอบพูดว่า จีนนี่กลืนลาวกลืนเขมร เอ่อก็คือมาอยู่เยอะๆเหมือนลาวคนจีนก็มาอยู่เยอะๆแล้วค้าขายไปเรื่อยๆทัวร์ก็ของเขาโรงแรมก็ของเขานะนี่ก็เหมือนกันเขาจะลงทางทิศตะวันตกเนี่ย จุดมุ่งหมายคือการลงทะเลจะลง ทะเลแบบ เอ่อ ขนนักรบหรือว่าขนสินค้า มันก็ใช้ได้ทั้งหมด แต่ปัญหาก็คือใครจะดูแลถนนหนทางให้ เพราะฉะนั้นการเขาไม่ได้ฝากกันมา เขาลงมาพร้อมกับ พร้อมกับอะไรครับกำลังทหาร ซึ่งเราเนี่ยเคยได้ยินนะที่เขาส่งรปภของจีนเข้าไปใน เข้าไปในพม่า เพื่อดูแลกิจการของพม่า โดยเฉพาะมีอะไร ท่อท่อแก๊ส <laughs> ทุกประเทศที่มีอำนาจ ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนนะ ยุคสมัยอังกฤษ ยุคสมัยอะไรก็ตาม อังกฤษก็เวลาอังกฤษฝรั่งเศส หรือกลุ่มยุโรป เวลาได้เมืองขึ้นเมืองอะไรก็จะนำทรัพยากรต่างๆ กลับไปที่ประเทศตัวเอง ยุคใหม่ก็ไม่ต่างกัน ญี่ปุ่นไม่ได้มีเมืองขึ้น แต่สิ่งที่เป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นก็คือ รถยนต์ของญี่ปุ่นขายไปทั่วโลกกำไรส่งกลับบ้าน โหสมัยผมไปอยู่ญี่ปุ่นเนาะก็ประมาณ ปีสามแปดสามเก้านะ ช่วงนั้นเนี่ยบ้านประเทศไทยนี่คลองแสนแสบนี่ดำ เมี่ยมๆเลยนะไม่มีไม่มีไอ้นี่นะไม่มีสะอาดแบบนี้ก็คือข้างคลองเนี่ย มันมันไม่ได้สะอาดก็คือไม่ไม่มีปูนล็อกแต่ที่ญี่ปุ่น แทบจะหาที่ดินไม่มีเลยบางแม่น้ำบางสายนี่ เขา ทำ คอนกรีตเต็มไปหมดเลยแล้วมีโครงการใหญ่ๆที่ทำคอนกรีตในทะเลพูดง่ายๆภาษาผมก็คือทรัพย์สินในโลกนี้ต่างส่งเข้าไปที่ญี่ปุ่นนั่นก็คือส่งเป็นเป็นเงินนี่แหละเข้าไปกำไรของเขาตอนนี้จีนก็ไม่ได้ต่างกันกับอังกฤษหรือญี่ปุ่น เดี๋ยวนี้ที่ไหนก็ตาม โรงของเขาเข้าไปขายทั่วทั่วโลกเอาเงินเข้าประเทศเขา แล้วเหมือนมาลาวนะลาวนี่ แร่หายากของลาวนี่ เขาก็เก็บเข้าไปทำที่บ้านเขา ลาวก็ได้แค่ <laughs> ภาษีภาษีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สัมปทานเหมืองประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็เอาไปหมด นี่ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้นี่ถ้าดูข่าวเขาเนี่ยแร่หายากที่ทำเกี่ยวกับ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนี่มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็อุดมสมบูรณ์เหมือนกัน ทีนี้ไอ้นี่พูดเรื่องจีนอาจจะยาวไปเรามาพูดถึงเรื่องว่าทำไมว้าจะตี จะตี ดอยไตแลงของ เจ้ายอดศึกดูนะดูแผนที่นี้เนี่ย ในรัฐฉานเองเนี่ยถ้าดูว่าใครเยอะที่สุดก็คือใครครอบครองพื้นที่เยอะเยอะที่สุด ส่วนคนนี่อย่าไปพูดถึงนะครับคนไทยใหญ่เยอะคนนี้ไม่ นั่นคือประชาชนแต่ถามว่าใครปกครอง เพราะว่าประโยชน์ผลประโยชน์ต่างๆจะได้แก่คนปกครองไม่ได้กับประชาชน แม้ตัวประชาชนก็ต้องเสียภาษีเช่นตั้งร้านค้าตั้งอะไรมาก็เสียภาษี ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะ ถ้าเราดูจาก นี่ของรัฐฉานนี่นะ เอส เอส เอ ก็คือฉานใต้นี่ ฉานใต้ของ เอส เอส เอ เอส นี่นะฉานใต้ของ เจ้ายอดศึก มีพื้นที่นิดเดียวครับ ใหญ่กว่าพื้นที่ที่ครอบครองนะใหญ่กว่าว้าใต้แค่นิดเดียวแต่ถ้าไปเทียบกับว้าเหนือต่างกันเยอะ สีเหลืองคือว้าเหนือข้างล่างก็คือว้าใต้ เดี๋ยวนี้เขาก็ตีเอาเยอะแล้ว แล้วเราดูชานเหนือชานเหนือก็นิดเดียวนอกนั้นที่เป็นสี ส้มน้ำตาลนี่ทั้งหมดเลยนี่คือเขตอำนาจของพม่า ผมถึงบอกไงว่าไอ้รัฐรัฐรัฐต่างๆมันเก็บภาษีเองไหมจ้างทหารเองไหม ถ้าไม่ได้จ้างทหารเองพม่าเก็บไปหมด เออนั่นนี่เขาก็เก็บไปรวมหมด ไปซื้อ เรือดำน้ำ <laughs> เขามีเรือดำน้ำแล้วไทยไม่มี เขาก็ รวยเองพวกแล้วพวกรัฐเหล่านี้ได้อะไรเขาไม่ได้ ถ้าเขาไม่ได้เขาก็เหมือนทุกวันนี้ทำไมเขาต่อสู้ฆ่า เขาก็ต้องเอาแผนที่ของเขาไว้แต่ฉานใต้ไม่ใช่ ฉานใต้ของเจ้ายอดศึกนี่ไม่ได้รบ ป้องกันพื้นที่ตัวเองเพราะพื้นที่ตัวเองมีนิดเดียวครับเก็บภาษีคงไม่ได้ผมก็งงเหมือนกันทหารมีประมาณหมื่นสอง แล้วเงินเดือนทหารเอามาจากไหนใช่ไหม ต่างกับว้านะครับ ว้าเงินเดือนทหารเอามาจากไหนก็ขายลูกอมไง <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าผลิตปืนบางชนิดได้ด้วยขายด้วยรับปืนจากจีนมาขายให้ชนกลุ่มน้อยด้วยถ้าเราดูฉาน รัฐฉานนี่กองกำลังมีแค่นิดเดียวถามว่าพม่าเขา เขาจะมาต่อแย่ไหมเขาจะมารบไหมเขาไม่มารบเพราะอะไร สิ้นเปลืองลูกกระสุนเขา คุณครอบครองแค่นิดเดียวส่วนมากถ้าเราไปดูประวัติว่าคนนั้นอยู่เมืองไหนเมืองไหนนี่ ว้าใต้ยังยังอยู่เมืองสองเมืองนะเมืองยอนเมืองโตนอะไรของเขาเนี่ย ส่วนเจ้ายอดศึกนี่อยู่ตำบลเลยนะ <laughs> ตำบลเลยชานเหนียวเจ้าปางฟ้านี่ไอ้พลตรีปางฟ้านี่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนคือนิดเดียวไม่เท่า พูดง่ายๆคือพื้นที่เขาไม่เท่าอำเภอตัวรัฐฉานนี่มีเมืองใหญ่อยู่สามเมือง ก็คือเชียงตุง แล้วก็ เชียงตุงตรง ตรงทิศตะวันออกนะทิศเหนือคือล่าเสี้ยวข้างล่างคือตองจี เนี่ยกลุ่มนี้นี่พม่าดูแลหมดเลยพม่าดูแลมาถึง จังหวัด เอ่อเมืองอะไรเมืองท่าขี้เหล็ก เพราะฉะนั้นเขาเดือดร้อนไหมที่จะต้องไปตีพวกนี้พวกนี้เขาไม่ได้ครอบครองพื้นที่ เข้าไปยุ่งเขาทำไมอยากถือปืนยืนอยู่ตรงนั้นเขาก็ไม่ได้สน นี่คือพม่า ส่วน นี่เราพูดเรื่องรัฐฉานอย่างเดียวนะรัฐอื่นนี่เขาควบคุมเต็มพื้นที่เขานะ ส่วนว้าซึ่งอยากได้ รัฐของตัวเองก็จำเป็นต้องตีเอาขุนศึกเหล่านี้ ถามว่าจะไปตีเอา เชียงตุงเชียงหรือตองจี หรือล่าเสี้ยวได้ไหมมันอยู่ในเขตพม่าไปตีก็ต้องสู้กับพม่า ก็ไม่ต่างจากสู้กับไทยเพราะอะไรเครื่องบินครับมา <laughs> เดี๋ยวนี้เขาไม่จำเป็นเพราะว่าสักวันหนึ่งเมื่อได้รัฐแล้ว ได้รัฐแล้วเนี่ยเวลาแยกกันเขาก็ได้พื้นที่ โอ้เกิดมาในโลกยังไม่ได้มีประเทศของตัวเองเลยจะมีประเทศของตัวเองใครจะไม่ฮึดใช่ไหมนี่ เขาจะตีเอาของเจ้ายอดศึกเนี่ย เพื่อที่จะผนวกเป็นสีเหลืองเนี่ยเจ้าศึกสีเขียวนะครับเขียวเข้มเนี่ย ทีนี้ข้างบนเขาไปตีไหมเขาไม่สนครับข้างบนก็แล้วแต่ใครอยากอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ส่วนจะรวมกับโกก้างไหมสีชมพูข้างบนน่ะ ก็แล้วแต่ส่วนมากเขาไปด้วยกันนะเออเขาจะรวมกันเป็นรัฐ วาไหมแทนที่จะเขาจะอยู่ในรัฐฉาน แต่เขาได้ไป ปกครองตนเองเหมือนกันก็แล้วแต่นะอันนี้เราไม่พูดถึงเราพูดถึงว่าทำไมเขาต้องตีเจ้ายอดศึกเพราะเขาอยากได้บริเวณให้มันเพิ่มขึ้น เขาไม่หันไปตีเอาเมืองของพม่าจะไปตีเอาเชียงตุงท่าขี้เหล็กนี่ไม่เพราะอะไร มันยังไม่ถึงเวลามันเออสักวันหนึ่งอาจจะถึงเวลาถ้าไม่ยอมให้เขาเชื่อมกันจริงๆเหนือกับใต้ หรือก็จะปกครองโดยมีเหนือก็มีมีใต้ก็มีก็แล้วแต่คือบางทีนี่ก็เหมือนกับวันที่สิบแปดนี่แหละที่เขาไม่รบกับเราเพราะอะไรมันไม่ได้มีประโยชน์ แต่ไปตีไทยมันเป็นไปไม่ได้มีแต่ความเพ้อฝันสามวันถึงเชียงใหม่มันไม่มี เออเพราะฉะนั้นคืออะไรโอ้ได้แปดร้อยเมตรนะรบแทบตายเสียเงินไปไม่รู้กี่ร้อยล้านกี่พันล้าน ตัวเองก็จะตายไปเยอะเพราะอะไรถือแต่ปืนยืนรอ ยืนรอเครื่องบินเขา เออเข้ามายิงไม่ถูกเขาก็ทิ้งระเบิดใส่หัว ไม่มีเครื่องบินไปไล่กับเขา เพราะอะไรเขาไม่ใช่รัฐเขายังไม่ได้ซื้ออีกหน่อยเขาอาจจะซื้อถ้าเขาได้ได้รัฐแล้วอาจจะมีรัฐอันแรกเลยที่มีเครื่องบินขับไล่นะ <laughs> คงไม่มี เอฟ สิบหก นะกิฟเพนคงไม่มีใครขายให้นะของรัสเซียก็ได้ของจีนก็ได้ก็แล้วแต่น่าจะเป็นของจีน อันนี้แหละเป็นเหตุผลที่หนาวนี้แล้งนี้เจ้ายอดศึกนี่ พูดง่ายๆคือเสียวนะ โอกาสโดนนี่มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเจ้ายอดศึกเองจะอยู่ได้ไหม มันต้องดูที่ปัจจัยครับ เงินเดือนทหารเอามาจากไหน ของเขานี่ครอบครองพื้นที่ไม่ถึงสองอำเภอ สามอำเภอของไทยนะ พื้นที่นะ นิดเดียว แล้วจะหาเงินมาจากไหน บ่อเพชรก็ไม่มีนะ <laughs> บาง บางอันมีบ่ออะไรนะ บ่อ บ่อหยกหรือบ่ออะไร ไม่รู้นะ นี่แหละ ทำไมเขาจะสู้ แม้จะบอกว่าเพื่อป้องกันชาติพันธุ์ไทยใหญ่อะไรเนี่ย นั่นคือคำพูดครับ แต่การปกครองเองไม่ได้ปกครอง ไม่ได้มีประโยชน์กับกลุ่มไทยยงไทยใหญ่เลย เชียงตุงนี่อยู่ห่างเชียงตุงมากเลย หลายร้อยกิโล ไม่ได้เอาอะไรไปเข้าไปแย่ในเชียงตุงเลย พูดง่ายๆเก็บค่าคุ้มครองไม่ได้ เนี่ย ถามว่าเขาอยู่นานไหม ผมว่าดิ้นรนไปคงไม่ดิ้นรนนานหรอก ถ้ามีการโจมตีกันหนักๆ เขาก็อพยพย้ายแค่นั้นเองนะ ก็ต้องเป็นผู้ลี้ภัยมาอยู่ในประเทศไทย ในความคิดผมนะ เพราะอะไร ไทยใหญ่ก็ไม่ได้รบช่วยกันหมดนะครับ ไม่ใช่ว่ารัฐฉานทั้งหมดรบ เนี่ยรัฐฉานแบ่งออกเป็นเต็มไปเลยดูแผนที่ เพราะฉะนั้นนี่กองกำลังต่างๆนี่ก็เอาเฉพาะบ้านของตัวเอง ดูแลบ้านของตัวเองวันไหนจะโชคดี โดนพม่ามาบอมหัวก็ยังไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นนี่ความที่เขาอยากได้ว้าก็จะต่างจากคนอื่น เพราะเขาจะได้รัฐของเขา การที่ต้องตีตะลุยไปเนี่ยมันเป็นความจำเป็น ทำไมมันจำเป็น ไปตีพม่าไม่ได้ตอนนี้ ยังไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น จะไปตีเอาเชียงตุง เพื่อมันเพื่อที่มันอะไรชนกันเลย เอ่อต่อกันนี่ไม่ได้ เตียวเนี่ยของดอยไตแลงนี่ก็เขตครอบคลุมประมาณ สองสาม อำเภอเนี่ยก็จะยาวใหญ่ขึ้นกว่าเก่าพอสมควร นี่ส่วนของเขาคงไม่ผลิตสินค้าที่จะแลกเงินเขาไม่ได้ใช้ที่ดินเยอะนะเขาใช้แค่โรงงานเล็กๆ เออมาขายใครขายคนไทยนี่แหละ <laughs> อีกหน่อยเขาก็รวยครับ โอเควันนี้นี่เราพูดถึงเหตุผลที่ทำไมดอยไตแลงถึงจะถูกโจมตีในแรงนี้ แล้วเจ้ายอดศึกจะยืนอยู่ได้ไหม ยืนอยู่ทำไม มีค่าใช้จ่ายจากไหน ที่จะดูแลกันไปตลอดนะ มันไม่เหมือนสมัยรัฐฉู่รัฐฉินนะ เอ่อ ตัวนั้นก็คือพื้นที่ใครครอบครองเท่าไหร่ก็ไปทำไร่ทำนาเก็บภาษีเก็บมาไว้เลี้ยงทัพตัวเอง อันนี้ไม่มีครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเก็บอะไรได้แค่ไหน ไม่รู้ว่าเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่าทหาร โอเคนะครับ วันนี้ใครมีความรู้ที่จะเสวนาคุยกันเม้นมา ผมเองก็อยากได้ความรู้จากพวกเราเหมือนกันนะครับ มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ